สวัสดีค่ะทุกคนแจนเองนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหอมเองนะคะ
ก็วันนี้เนี่ยแจนก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าแบบว่าหนึ่งวันในต่างจังหวัดอีกแล้วค่ะ ว่าจะทำอะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาเริ่มที่กิจกรรมแรกหลังตื่นนอนและก่อนกินข้าวเช้าเลยนะคะ นั่นก็คือดูละครค่ะ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ ก็จะเล่นบาสกันค่ะ และนี่นะคะคือสิ่งที่แจนจะทำหลังจากทำกิจกรรมหลังกินข้าวเสร็จนะคะ ก็จะสรุปนะคะ ก็ไม่เชิงจะสรุปหรอกค่ะ ก็ลอกมาจากหนังสือนะคะ ก็ส่วนภาพพวกนี้เนี่ยแจนก็ไปดาวน์โหลดมาจากในเน็ตนะคะ บางอันก็เล่นกิจกรรมแล้วได้มานะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะคะ เอามาใช้ในการศึกษาค่ะ ไม่ได้จำหน่ายแน่นอนค่ะ ก็หลังที่แจนหลังจากที่แจนเนี่ยอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ แจนก็จะมานั่งเล่นเกมนะคะ ก็หมดแล้วค่ะหนึ่งวันในต่างจังหวัดของแจนนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายค่ะ อืม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการทำ challenge แล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้แจนทำคลิปเพิ่มเติมนอกเหนือจากภายใน challenge เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกแจนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แจนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย